สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์เกาหลีเรื่องราชินีนักต้ม นำแสดงโดยนางเอกสาวพัคมินยองที่มารับบทยุนอีรัง จูจงยอกที่มารับบทมยองกูโฮ และพัคฮีซุนที่มารับบทเจม บอกเล่าเรื่องราวของนักต้มตุ๋น3คนที่มาก่อตั้งทีมนักต้มเพื่อหลอกเอาเงินคนเลว เป็นเรื่องราวของยุนอีรังนางเอกของเรื่องที่เป็นนักต้มตุ๋น นางเอกทำงานกับมยองกูโฮและเจมเพื่อนนักต้มตุ๋นของเธอ พวกเธอมักจะจัดฉากเหตุการณ์ต่างๆเพื่อหลอกเอาเงินคนที่เป็นเหยื่อ แต่ทุกคนที่พวกเธอหลอกคือคนไม่ดี ล่าสุดพวกนางเอกก็หลอกเงินแม่หมอจอมหลอกลวงมาได้ หลังจากแบ่งเงินกันมยองกูโฮก็ขอออกจากทีมเพื่อไปตามทางของตนเอง แต่ใครจะรู้ว่ายุนอีรังกลับส่งเจมไปหลอกชอนแทซูประธานมูลนิธิโมแรที่ภายนอกเป็นนักธุรกิจที่ชอบช่วยเหลือสังคม แถมยังเปิดสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแต่จริงๆเป็นเจ้าพ่อเงินกู้ใต้ดิน เขากำลังโดนสรรพากรตรวจสอบการเลี่ยงภาษีรัฐของมูลนิธิโมแร เขาจึงพยายามจะขนย้ายเงินสดจำนวนมหาศาลออกนอกประเทศ ซึ่งนางเอกส่งเจมไปหลอกชอนแทซูแต่กลับโดนจับได้ทำให้เจมเจ็บหนัก พอมยองกูโฮรู้ก็ร่วมมือกับนางเอกเพื่อมาหลอกชอนแทซู เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวอาชญากรรม comedy ที่ดูสนุกมีความขำขันไม่น้อยแผนการต้มตุ๋นก็วางแผนมาอย่างดี ออกอากาศทาง Prime Video ค่ะ